เบอร์ 4 เช็ค เช็ค One two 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 hey two two เช็ค ไปกันที่เบอร์ 5 ครับ เช็ค One two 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 เช็ค one two two ไปกันที่เบอร์ 6 ครับ เราไปเติมเพิ่มกันที่เบอร์ 6 นะครับ เช็ค เช็ค นี่ก็จะรีเวิร์บห่างสั้นๆ หน่อยนะครับ เช็ค เช็ค เช็ค